สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nuis Have a Nui's Day ค่ะ คลิปนี้นะคะ นุ้ยจะพาทุกคนมาเช็คฝนกันค่ะ เช็คฝนภาคบ่ายว่าอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนกันบ้างนะคะ เรดาร์ได้ตรวจพบเจอกลุ่มเมฆฝนที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ภาคอีสาน ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักค่ะ กลุ่มฝนแรงขึ้นนะคะ ปกคลุมพื้นที่อำเภอด่านซ้ายอำเภอภูหลวง จังหวัดเลยอำเภอคอนสารอำเภอหนองบัวแดงอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิอำเภอหล่มเก่าอำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอเทพารักษ์อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะคะ และก็ยังตรวจพบกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลาง กลุ่มฝนแรงขึ้นค่ะ ปกคลุมพื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ อำเภอน้ำโสม อำเภอบ้านผือ อำเภอกุดจับ อำเภอเพน อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีค่ะ อำเภอบ้านม่วง อำเภอคำตากล้า อำเภอวานรนิวาส อำเภออากาศอำนวย อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ อำเภอปทุมราชวงศา อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ และเรดาร์ก็ยังได้ตรวจพบเจอกลุ่มฝนทางภาคใต้นะคะ ได้ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลาง ปกคลุมบริเวณอำเภอนาเดิม อำเภอบ้านนาสาร อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอจุฬาภรณ์ อำเภอชะอวด อำเภอเชียรใหญ่ อำเภอปากพนัง อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอควนขนุน อำเภอศรีบรรพต อำเภอกงหรา อำเภอศรีนครินทร์ อำเภอเขาชัยสน อำเภอป่าบอน อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง อำเภอระโนด อำเภอจะนะ อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา อำเภอย่านตาขาว อำเภอนายง อำเภอกันตัง อำเภอปะเหลียน อำเภอหาดสำราญ จังหวัดตรัง อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูล อำเภอกาบัง อำเภอยะหา อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา อำเภอสุไหงปาดี อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส รวมถึงในทะเลอ่าวไทย ในทะเลอันดามัน และบริเวณชายแดนประเทศมาเลเซียค่ะ มีแนวโน้มความรุนแรงเพิ่มขึ้นและพื้นที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ และยังตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังอ่อนถึงปานกลาง ปกคลุมบริเวณนะคะอำเภอพุนพิน อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอทุ่งสง อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอนายง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง อำเภอสทิงพระ อำเภอควนเนียง อำเภอบางกล่ำ อำเภอสะเดา อำเภอคลองหอยโข่ง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา อำเภอเมืองสตูล อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล อำเภอรามัน อำเภอบันนังสตา อำเภอเมืองยะลา อำเภอทานโต อำเภอเบตง จังหวัดยะลาค่ะ อำเภอรือสอ อำเภอศรีสาคร อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส รวมถึงในทะเลอ่าวไทยและบริเวณชายแดนประเทศมาเลเซียค่ะ มีแนวโน้มความรุนแรงเพิ่มขึ้นและพื้นที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ จบพยากรณ์ค่ะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย